จังหวัดขอนแก่นนะคะมีเหตุสะเทือนขวัญเกิดขึ้นค่ะเมื่อมีเหตุยิงกันภายในบ้านนะคะผู้ก่อเหตุเนี่ยคือสามีเข้าใจว่ามีความหึงหวงภรรยาซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่เทศบาลตัดสินใจยิงทั้งภรรยาแล้วก็แม่ยายเสียชีวิตก่อนที่จะยิงตัวเองตายเป็นศพที่3นะคะอย่างที่บอกปมน่าจะมาจากเรื่องของชู้สาวนะคะ
อืม ครับ อืม
ตัวเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมาค่ะบ้านหลังหนึ่งในอำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่น เจ้าหน้าที่ไปตรวจพบภายในบ้านพบผู้เสียชีวิต3รายนอนอยู่บนพื้นห้องนอนนะคะ3คนนี้เป็นครอบครัวเดียวกันคือสามีทำงานโรงงานภรรยาเป็นเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลนาแพงส่วนแม่ของฝ่ายหญิงก็คือแม่ยายของผู้ก่อเหตุเนี่ย เบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็กู้ภัยตรวจพบว่าทั้ง3ศพถูกยิงด้วยอาวุธปืนสั้นซึ่งเป็นอาวุธปืนของตัวสามีตกอยู่ในที่เกิดเหตุค่ะโดยภรรยาถูกยิงบริเวณลำตัวหลายนัดแม่ยายถูกยิงเข้าที่ใต้ราวนม1นัดแล้วก็ที่ลำตัวอีกหลายนัดที่ขาอีก1นัดส่วนสามีจ่อยิงตัวเองที่หน้าอก1นัด จากการสอบถามชาวบ้านนะคะเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุได้ยินเสียงสามีภรรยาคู่นี้เขาทะเลาะกันเรื่องหึงหวงก่อนที่สักพักหนึ่งก็จะมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดสันนิษฐานว่าขณะเกิดเหตุฝ่ายชาย น่าจะใช้ปืนยิงภรรยาก่อนแล้วทางแม่ของฝ่ายหญิงเนี่ยน่าจะพยายามเข้ามาช่วยเข้ามาห้ามนะคะก็เลยถูกยิงเสียชีวิตไปด้วยทีนี้หลังจากก่อเหตุยิงทั้งภรรยาแล้วก็แม่ยายเสียชีวิตแล้วฝ่ายสามีก็เลยใช้ปืนจ่อยิงตัวเองเพื่อหนีความผิด
อืม อืม
ซึ่งเดี๋ยวตำรวจจะสอบสวนมูลเหตุในการก่อเหตุครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะแสดงความเสียใจด้วยค่ะ
ครับ